สนับสนุนโดย บริษัท TPI จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
ธรรมะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ ดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะ เรามาสนทนาธรรมกันเรื่อง 4 สังเวชนียสถานค่ะ ว่าในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยทำไมครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะต้องไปที่นี่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ และในช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นบุญของไข่มุกอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะได้สัมภาษณ์พระอาจารย์ทั้งสองท่านที่บินมาจากอินเดียเลยค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ทั้งสองท่านเจ้าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ พระอาจารย์วิเชียรและพระอาจารย์มหาบุญสนองนะคะว่าก่อนอื่นเลยเจ้าค่ะ อยากจะถามพระอาจารย์ทั้งสองท่านเจ้าค่ะว่า ได้ไปอยู่ที่อินเดียแล้วมีความรู้สึกยังไง และแตกต่างกับวัดที่เมืองไทยยังไงบ้างเจ้าค่ะ
อาตมาก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
เจริญพร กับผมและอาตมาภาพ ต้องน้อมสำนึกในพระคุณของบรรพบุรุษ ตั้งแต่มีประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยมา
เจ้าค่ะ
ที่เป็นเหตุให้เราเนี่ยได้ ด้วยบุญกุศลที่ทำไว้ในอดีตชาติได้มาเกิดเป็นคนไทยที่พื้นแผ่นดินไทย
เจ้าค่ะ โอ้
และที่สุดได้บวชในพระพุทธศาสนา และที่สุดของที่สุดคือการได้ไปอยู่ที่ประเทศอินเดีย
ว้าว
ตั้งแต่ปี 2537 เป็นต้นมาจนถึงจะบอกว่าปัจจุบันนี้ก็ว่าได้ แต่จริงๆอะถึง
เจ้าค่ะ
24 เมษายน 2563 เดินทางกลับมาแต่ไม่เป็นทางการนะก็จะต้องกลับไปประเทศอินเดียอีกเพราะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
การได้ไปสร้างวัดที่ประเทศอินเดียเนี่ยจะต้อง ตลอดชีวิตของอาตมานั่นแหละ
เจ้าค่ะ
นะตอนนี้ก็ จากการที่ได้มีโอกาสสร้างวัดในประเทศอินเดีย
กี่วัดเจ้าคะ
ขอพูดในภาพรวมก่อนนะฮะ
เจ้าค่ะ
สาเหตุที่ไปอินเดียเนี่ยมีเหตุผลเดียวเท่านั้นคือ พระพุทธเจ้าประสูติ ที่นั่นตรัสรู้ที่นั่น
อืม
แสดงปฐมเทศนาก็คือทำงานประกาศพุทธศาสนาที่นั่นและเสด็จดับขันธปรินิพพานที่นั่น ถ้าพื้นประเทศอินเดียไม่มีพระพุทธเจ้าเสียแล้วเนี่ย ให้ไปฟรีก็คงยังจะต้องคิด
เจ้าค่ะ
ดังนั้นด้วยเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทุกๆพระองค์ เป็นชาวอินเดียในคัมภีร์ทางประวัติศาสตร์จะกี่พระองค์ก็แล้วแต่
เจ้าค่ะ
เราเชื่ออย่างนั้น ดังนั้นการที่ได้มีโอกาส ไปอยู่ในแดนพุทธภูมิครั้งแรกเลยเนี่ยบอกตัวเองเลยว่าเราทำไมถึงโชคดี โชคดีที่สุด แล้วตอนที่ไปเนี่ยอายุ 26 จะเข้าพรรษา 6 ประทับใจที่สุดที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าค่ะวันนั้น
สภาวะจิตเนี่ย มีความปีติซาบซึ้งว่าเราโชคดีที่สุดที่ได้กลับมา เห็นที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ และที่ผ่านมาไม่รู้ว่าเราหลงทางไปที่ไหน เราหลงทางไปที่ไหน ถึงกับตั้งจิตอธิษฐานว่าตั้งแต่นี้ต่อไปขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแดนพุทธภูมิหรือที่ใดก็ได้ทั่วโลก
อ
นี่หมายถึงว่าตัวศรัทธาตัวนี้เกิดขึ้นก่อน
ืม
จากการที่ได้ไปกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์จำได้เลยว่าวันนั้น7 กันยายน นะ7 กันยายน 2537 ในกลางพรรษา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้พลังที่เรามีความรู้สึกเกิดขึ้นทางนั้น ก็ เรียนจบแล้ว ก็ได้ตัดสินใจเป็นจิตอาสา นะอาสาเป็นพระธรรมทูตจากประเทศอินเดียเนปาล
เจ้าค่ะ ลำบากไหมเจ้าค่ะ
ถามว่าลำบากไหมตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยมันต้องปรับตัว15 วันแรกเนี่ย ถ่ายท้อง เพราะมันต้องเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนความรู้สึกแต่ว่าตอนนั้นสุขภาพเรายังดีเพราะเรายังแค่26
อ๋อ เจ้าค่ะ
ปีเองตอนนั้น
เจ้าค่ะ
หลังจากปรับตัวได้แล้วเนี่ยมันเหมือนกับถ่ายอะไรทั้งหมดเลย อาการอาหารไทยอะไรไทยคือมันถ่ายออกหมดเลยอารมณ์ความรู้สึกถ่ายอะไรมันเหมือนกับปรับธาตุปรับธาตุขันธ์อ่ะเพื่อที่จะรองรับสภาวะใหม่
เจ้าค่ะ อื
นะฮะไปครั้งแรกเนี่ยที่พาราณสีนะครับ
ม เจ้าค่ะ
พาราณสีเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามีความสำคัญอย่างไรเพราะเราเป็นผู้ใหม่
เจ้าค่ะ
แต่พออยู่นานๆแล้วจึงรู้ว่าเมืองพาราณสีเนี่ยถือว่าเป็น center ของอินเดียทั้งประเทศเลย
เจ้าค่ะ
เรียกว่าเป็นหัวใจของคนพันล้าน
เจ้าค่ะ
ก็ศาสนาฮินดูอยู่ที่นั่นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำคงคาอยู่ที่นั่น และที่สำคัญคือ ปฐมเทศนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัส อยู่ที่สารนาถเมืองพาราณสีพระรัตนตรัยพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะอยู่ที่เมืองพาราณสีเกิดขึ้นตรงนั้นเลย
อ๋อ
สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ยินว่าพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เราสวดกันอยู่ทุกวันนี้กำลังรณรงค์เนี่ยบางวัดเนี่ย
เจ้าค่ะ
เป็นพันล้านจบไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย
เจ้าค่ะ
มีความรู้สึกว่ามีพลังตรงนั้น
ก็เกิดขึ้นที่นั่นอืม
จึง จึงตอบตัวเองว่าเรามาถูกทางแล้ว
อ
ถูกทางแล้ว
ืมเจ้าค่ะ
ความที่มีความรู้สึกว่าถูกทางแล้วเนี่ยมันเลยมีความรู้สึกว่ามีพลัง
เจ้าค่ะ
มองอินเดียในแง่บวกหมดเลย
โอ
ไม่มีอคติเลยไม่ว่าเขาจะอย่างไร
้
ส่วนใหญ่คนไปอินเดีย ก็จะมอง ดีบ้างลบบ้างใช่ไหมแต่ในมุมมองของพระอาจารย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเพื่อทดแทนคุณของพระพุทธศาสนาแม้ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราหลงรักอินเดียแล้วเนี่ยเราก็เลย
เจ้าค่ะ อื ม
accept ทุกอย่างเลย
พระอาจารย์เลยสร้างถึง
ไม่ว่าจะเป็นความสกปรกนิสัยใจคออะไรก็แล้วแต่ที่เขาแสดงมาให้เราเห็นเนี่ยเรา forgive หมดเลยคือให้อภัยเขาหมดเลย
ให้อภัยเขาหมดเลย
ใช่เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น
โห
เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นจากนั้นก็ศึกษาเรียนรู้มาเรื่อยๆก็ในส่วนตัวของพระอาจารย์เนี่ยโชคดีตรงที่ว่า
เจ้าค่ะ
เรียนจบปริญญาโทแล้วเนี่ย เขานิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสในวัดที่เขาสร้างแล้ว
อื
โดยที่เราไม่ต้องสร้าง
ม
ก็คือวัดจีนที่สารนาถ
เจ้าค่ะ ที่สารนาถ
ป่าอิสิปตนะมฤคายใช่ The Chinese Buddhist Temple
อื มเจ้าค่ะ
เขาไม่มีเจ้าอาวาสตอนนั้นว่างเจ้าอาวาสมา 4-5 ปีต้องการพระ
อ
เผอิญว่าเราเนี่ยไปมีดวงสมพงษ์กันกับวัดนั้นเป็นวัดมหายาน
ืม
เขาสร้างเสร็จแล้วในเนื้อที่ 25 ไร่อยู่ห่างจากองค์ธรรมเมฆสถูปไม่ถึงกิโล
แล้วตอนไปอยู่เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ตอนไปอยู่ครั้งแรกเราก็ตัวเล็กๆผอมๆคนอินเดียที่อยู่แถวนั้น เขาก็ทราบว่ามีเจ้าอาวาสใหม่ไปขอดูหน้าหน่อยสิตัวผอมๆพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
อ๋อ
yes no okay ได้ฮินดีก็ยังไม่ได้
เจ้าค่ะ
แต่ด้วยใจจริงๆด้วยใจที่ว่าเราเนี่ยอยากจะตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
เมื่อเราไปเจอวัดร้าง เรามาบวชในพุทธศาสนา ถึงแม้จะเป็นมหานิกายแต่วัดนี้เป็นมหายานถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย
พระอาจารย์เลยช่วยถึง5วัดเลยใช่ไหมเจ้าคะ
คือในเบื้องต้นนั้นวัดนั้นก่อน ก็เลยตัดสินใจช่วยเลยว่า
อ๋อ
ช่วยในลักษณะที่ว่าเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเป็นที่เกิดของพระรัตนตรัยครั้งแรก
อืม
เราก็เลยตัดสินใจช่วยพอช่วยแล้วก็ดูแลในฐานะที่เป็นเจ้าวาดเป็น in charge เป็น high priest เป็น chief monk
เจ้าค่ะ
เป็นการที่เรียกว่าได้สนองคุณตรงนี้
เจ้าค่ะอ๋อ
แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยที่มหาลัย BHU
อันนั้นก็คือ
พาราณสี
เป็นเจ้าอาวาสแล้วแล้วก็ไปช่วยอีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดร้างให้บูรณะขึ้นมาใหม่ใช่ไหมเจ้าคะ
อย่างนี้ คือเราเนี่ยไปทำหน้าที่ตรงนั้นในขณะที่เป็นนักศึกษา
อื
เสร็จแล้วก็ช่วยดูแลวัดร้างตรงนี้พัฒนาตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่นะฮะ
ม
ยังเป็น
เจ้าค่ะ
director เป็นผู้อำนวยการวัดนี้อยู่ที่สารนาถเมืองวาราณสีนะครับ
อ๋อ เจ้าค่ะ
คือจะเล่าให้ฟังว่า5 ปีแรกเนี่ย40 41 42 43 44 45เนี่ย
เจ้าค่ะ
ปรับตัวอะไรหลายๆอย่างแล้วทำให้ได้เรียนรู้ The World Buddhist
นี
โลกขอ่งพุทธศาสนา
เป็นยังไงเจ้าค่ะ
จากเราเนี่ยจากเถรวาทใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พอเราไปอยู่อินเดียแล้วไปอยู่วัดมหายาน ในโลกนี้ มีพุทธศาสนาหลักๆอยู่เถรวาทมหายานแล้วก็วัชรยาน
เจ้าค่ะ
นะดังนั้นเถรวาทเนี่ยเรารู้แล้ว
เจ้าค่ะ
แล้วก็มหายานเนี่ยเราอ่านเพียงตำราแต่ไม่ได้สัมผัสของจริงพระอาจารย์เนี่ยได้ไปอยู่ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
มหายานและมหายานสายจีน
อ๋อ
นึกถึงพระถังซัมจั๋งที่เนี่ย
อ๋อ
โอ้โหพูดถึงพระถังซัมจั๋งคนไทยรู้หมดเลยไซอิ๋ว
เจ้าค่ะ
ดังนั้นการที่อาตมาไปอยู่ตรงนั้นจึงเป็นการไปตอบแทนพระคุณของพระถังซัมจั๋งด้วย
อื
เรา
ม
จะมีความประทับใจขนาดไหนในบทบาทชีวิตของพระถังซัมจั๋งที่เดินทางจากประเทศจีนเพื่อที่จะไปประเทศอินเดียสมัยโน้น
เจ้าค่ะ
1,500 ปีมาแล้วนะ
อื
เพื่อที่จะไปดูไปรู้ไปเห็นเรียกว่าไปแสวงบุญในแผ่นดินของพระพุทธเจ้า
ม เจ้าค่ะ
แล้วก็นำพุทธศาสนานั้นกลับไปประเทศจีน
แล้วจากที่พระอาจารย์ได้ไปเปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับ Buddhism พระอาจารย์คิดว่า Buddhism แต่ละแขนงเนี่ยมีความเหมือนหรือความแตกต่างไหมคะ
เป้าหมายเดียวกันก็คือพระนิพพานเหมือนกัน แต่การที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละที่แต่ละแห่ง เหมือนกับพวกเราปัจจุบันนี้
เจ้าค่ะ
อยู่ประเทศไทยขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยก็อย่างหนึ่งนะ ไปพม่าก็อย่างหนึ่งนะไปศรีลังกาก็อย่างนั้นแต่ยังเป็นเถรวาทเหมือนกันไปลาวไปกัมพูชาเนี่ย
เจ้าค่ะ
โซนเถรวาทนี่ก็ยังเหมือนกันอยู่แต่ถ้าไปโซนมหายานเพื่อที่จะปรับตัวรักษาเนื้อแท้ของพุทธศาสนาไว้ให้ได้มีทั้งเปลือกมีทั้งแก่นมีทั้งกระพี้มีทั้งดอกมีทั้งผลมีทั้งใบเนี่ยทำอย่างไรจะรักษาไว้ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ อืม
พุทธศาสนาแบบทิเบตแบบจีนแบบเกาหลีแบบญี่ปุ่นซึ่ง ถ้าเราไม่สนใจเราจะไม่รู้เลย
อ
ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของพระอาจารย์เนี่ยอยู่ตรงนั้นแล้วมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้พุทธศาสนา
ืม เจ้าค่ะ
ทั่วโลกเพราะทั่วโลกนั้น มุ่งที่จะไปแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิ
โอ
ดังนั้นเราอ้ยู่ตรงนั้นจึงมีโอกาสได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นักปราชญ์ของโลกที่เดินทางสัญจรไปตรงนั้น
อ
ก็คือืที่พาราณสีเนี่ยนะฮะ
ม เจ้าค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่พระอาจารย์มีกว่า มากกว่าใช้คำว่าพระไทยรูปอื่น
เจ้าค่ะ
ซึ่งพระไทยรูปอื่นเนี่ย อาจจะไม่มีโอกาสเหมือนพระอาจารย์ที่ไปอยู่ตรงนั้น
ไปเจอความลำบากตรงนั้นด้วย
ใช่แน่นอนจากเถรวาทต้องไปปรับตัวเป็นมหายาน
<laughs> เจ้าค่ะอืม
ปรับยังไง ดังนั้น อันนี้ในภาคหนึ่งของพระอาจารย์ภาคสองเนี่ยมีคนมาท้วงพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์อยู่วัดจีนสารนาถนี่ได้กินบุญเก่ารับบุญเก่าซึ่งบรรพบุรุษชาวจีนเนี่ย สร้างไว้เรียบร้อยแล้วโดยที่พระอาจารย์ไม่ต้องลำบากสร้างเลยวัดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าบุญเก่าหมดทำไงต้องสร้างบุญใหม่ ดังนั้นช่วงที่เรียนจบปริญญาเอกเนี่ย2545เลยคิดจะสร้างวัดใหม่
อ๋อ เจ้าค่ะ อ๋
โฟกัสไปที่กรุงราชคฤห์เพราะยังไม่มีวัดไทย
ไกลกันไหมคะ
10 ชั่วโมงเดินทางโดยรถยนต์รถไฟนะ 8 ชั่วโมงที่กรุงราชคฤห์ปัญจคีรีนครเป็นต้นกำเนิดวัดแห่งแรกในพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ อืม อ๋อ
คือพระเวฬุวันมหาวิหาร
อ๋อ
ที่ท่านเจ้าคุณไปมาแล้ว พอพูดถึงวันมาฆบูชาเราทุกคนทราบเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายณพระเวฬุวันมหาวิหารในวันเพ็ญขึ้น
เจ้าค่ะ
15 ค่ำเดือน 3 นี่คือรากแก้วของพระศาสนาเลย
โอ
พระพุทธองค์ท้รงวางรากแก้วที่ท่านเจ้าคุณมาจัดเป็นโรงเรียนรากแก้วศาสนทายาทเนี่ยเริ่มต้นมาจากตรงนี้
อ๋อ
ทำไมถึงบอกว่าเป็นรากแก้วเพราะพระอรหันต์ 1,250 รูปเนี่ย คือหน่วยกล้าตาย นะคำว่าหน่วยกล้าตายเนี่ยเริ่มมาจากพาราณสีที่พระอาจารย์อยู่แล้ว
อ๋อ
นะพระปัญจวัคคีย์5 รูปบวกยักษ์เพื่อนเนี่ยเป็น60 รูปเป็นพระอรหันต์ชุดแรกแต่
เจ้าค่ะ
พระพุทธองค์ทรงส่งให้ไปประกาศศาสนาเรียกว่าเป็นหน่วยกล้าตายตายแล้วจบเลยไม่ต้องไปทำพิธีอะไรเพราะเป็นพระอรหันต์แล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่การที่มาราชคฤห์เนี่ยเป็นการ รวมพระอรหันต์ทั้งหมดสุดยอดพระอรหันต์ทั้งหมดในสมัยนั้น ว่าโลกกำลังลุกเป็นไฟ
อื
ถ้าเธอทั้งหลายเนี่ยคิดว่าตัวเองบรรลุแล้วอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอยู่ในห้องแอร์เนี่ย
ม
แล้วชีวิตจะมีค่าอะไร นะ
อืม
ดังนั้น 1,250 รูปจึงเป็นผู้ที่ได้รับนโยบายโดยตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ เจ้าค่ะ
เวลาจะออกปฏิบัติงานเนี่ยมันต้องมีหลักทางใจ หลักทางใจคือโอวาทปาติโมกข์ขันตีปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธานะหิปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหตยันโตนี่
อ๋อ แปลว่าอะไรเจ้าค่ะ
ยังไม่ต้องแปล
อ๋อ
ถัดมาสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยธนะทัปนังเอตังพุทธานาศาสนังอันนี้คือหลัก อันดับแรกนั้นคือเป้าหมายของการเข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้วหรือมานับถือพุทธศาสนาแล้วจะได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทน
อืม
ประการสุดท้ายเนี่ย อนุปวาโท อนุปคาโทปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญยุตาจะพัตตสมิงปันตันจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาศาสนัง เมื่อเป็นพระอริยบุคคลแล้วการที่จะไป นำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไปสู่ใจของมหาชนนี้ควรจะปฏิบัติตนอย่างไรดำรงชีวิตอยู่อย่างไร
อ๋อ
นั่นคือการไปประกาศศาสนาไปสร้างวัดสร้างวา ไปทำยังไงก็ได้ที่คนทั้งโลกนี้จะมีความสุขให้ได้กับเวลาที่มีอยู่ในโลกนี้ซึ่งไม่เกิน100 ปี ด้วยเหตุนี้ที่ราชคฤห์ยังไม่มีวัดไทยพระอาจารย์เลยต้องสร้างวัดไทย ขึ้นเพื่อในนามวัดไทยทั้งหมดประมาณ 40,000 วัดตอนนี้ ในนามเลยนะเจ้าวาดแต่ละองค์มหาเถรสมาคมจะรู้จักไม่รู้จักพระอาจารย์ไม่สนเลยแต่ด้วยความที่ว่า เราเป็นโอกาสของเราเทวดาให้โชคเราส่งไปอยู่ตรงนั้นรวมทั้งพระอาจารย์บุญสนองด้วย คนละวัดแล้วตอนนี้ ปัญจคีรีนครดังนั้น ประเทศไทยเราตอนนี้มีประมาณ 42,000 วัดโดยประมาณรวมสำนักสงฆ์ด้วย ถามว่าได้ดอกได้ผลทุกคนมีความสุขด้วยอานิสงส์อิทธิพลของพุทธศาสนาทุกวันนี้แล้ว เราสอนเรื่องกตัญญูแต่ที่ราชคฤห์เรายังไม่มีวัดไทยเลย 2,500 กว่าปี
เหรอคะ
ดังนั้นการที่พระอาจารย์ไปสร้างวัดที่นั่นจึงเป็นการไปตอบแทนพระคุณ แผ่นดินไทยที่มีความสุขมาตั้ง
อ
2,000 กว่าปีเนี่ย
ืม
เอาความสุขที่เราได้กลับไปคืนให้เขาเสียอินเดียไปสร้างในเชิงสัญลักษณ์ขึ้นมาพระไตรปิฎกที่เรากำลังรณรงค์ให้เรียนบาลีบาลีบาลีกันอยู่นี่ต้นกำเนิดมันอยู่ที่นั่น
อ
ดังนั้นเมื่อืเราไม่รู้ที่มาที่ไป
ม
เราได้รับผลอย่างเดียวเมื่อไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วก็รับมาอย่างผิดๆใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ดังนั้นเชิงปฏิบัติต้องไปลุยต้องไปสู้พระอาจารย์ใช้ชีวิตอยู่กรุงราชคฤห์มา20 ปีพอดีตอนนี้
โอ
โดย้มีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณสุวิทย์เนี่ย พาคณะปลูกรากแก้วพุทธศาสนาไปเพราะหลวงพ่อมองว่า พระเจ้าโศกมหาราช ภายหลังพุทธปรินิพพานได้ประมาณ230 ปีนี่พระองค์ศรัทธาในพุทธศาสนาสร้างวัดวาอารามสถูปวิหารพระเจดีย์ 84,000 แห่งในแผ่นดินพุทธภูมิ
อ่า
ในสมัยพระเจ้าโศกปัจจุบันนี้ค้นพบไม่กี่วัดยกเว้น4 สังเวชนียสถาน
อ๋อ
ถามว่าประเทศไทยตอนนี้มีประมาณ 40,000 วัดนิดๆเนี่ย จะเหลืออะไรในอนาคตถ้าเราไม่ โยกซิสหรือรากแก้วของศาสนาที่เรามีนี่กลับไปหว่านในแดนพุทธภูมิ
เจ้าค่ะ โอ้ยสาธุคือจากที่ลูกฟังเนี่ยลูกมีแรงบันดาลใจในการปฏิบัติมากขึ้นเลยและอยากที่จะไปอินเดียมากๆเลยเพราะว่าด้วยอานิสงส์ของพุทธคุณเนี่ยเวลาเราไปที่นั่นเนี่ยลูกรู้สึกว่า ได้รับพลังงานที่ดีๆแล้วก็ได้รับความก้าวหน้าหรือได้รับธรรมะที่ดีขึ้นใช่ไหมเจ้าคะกราบขอบพระคุณสำหรับวันนี้ด้วยนะเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อาตมาภาพอยู่ประเทศอิตาลีเมืองมิลานหน้าโดโม กลางกรุงมิลาน มหาวิหารใหญ่ก็คล้ายๆโบสถ์วัดพระแก้วบ้านเรานั่นแหละ สวยงามมากสร้างมา 500-600 ปี ยังไม่เสร็จ สร้างไปซ่อมไปใช้ไปเปิดให้คนเข้าชม มีคำถาม ที่น่าสนใจก็ ตรงที่ว่าการลดอัตตาตัวตน จะทำอย่างไร ก็ขอตอบง่ายๆว่า มนุษย์เรามีทิฏฐิมานะ มนุษย์เรามี ความ ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ไม่ยอมใคร หรือบางทีไม่ยอมว่าตัวเองเนี่ย จะต่ำต้อยลงไป เท่ากับคนอื่น อันนี้ทำให้เกิด สิ่งที่เราเรียกกันว่าอัตตาตัวตน เพราะฉะนั้นวิธีลดง่ายๆคือว่าสลายซะ สลายความเป็นตัวเรา เช่นเราเป็นเศรษฐี เรา มีเงินมากกว่า เรามียศสูงกว่า เรามีอะไรที่เหนือคนอื่น แล้วเอามาเกื้อกูล เอายศเอาตำแหน่ง เอาเงิน เอาความรู้ความสามารถมาเกื้อกูล ไม่ใช่เอาไปข่มขู่ เอาไปข่มทับ คนอื่น ทำให้คนอื่นมีความภาคภูมิใจ บางทีเนี่ย การที่เราไม่ได้ ไม่มี ไม่เป็นเนี่ย มันก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ดีใจกับคนที่เขาได้ เขามี เขาเป็น ฉะนั้นต้องสลัด 3 อย่าง การมี การได้ การเป็น ออกจากจิตของเรา อย่าวิ่งเต้น อยากมี อยากได้ อยากเป็น เพื่อตัวเอง แล้วทิฏฐิมานะของเราก็จะหมดไปขอเจริญพร
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อน ให้หลุดออกง่ายดาย โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง 092-281-2919 ถึง 20 Line @TPIPL Shopee ลิมปิงซูเปอร์สโตร์ ตั้งหัวเสง ร้านขายยาตาหมีบิน วิลล่ามาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ โฮมโปร ร้าน TPI New Normal และร้านตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศ
สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสี่สังเวชนียสถานที่พระอาจารย์ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าใครเรียกตัวเองว่าพุทธศาสนิกชน ที่มีศรัทธาอันแรงกล้านะคะ ควรจะไปสักหนึ่งครั้งในชีวิตค่ะ เพราะว่าอานิสงส์แล้วก็บุญที่ได้สัมผัสเนี่ยจะพิเศษมากๆนะคะ แล้วก็จะมีเฉพาะตนค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ